โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้มาพูดในหัวข้อที่ว่า ระหว่างด้วงและ Batman ใครเก่งกว่ากันครับผม ซึ่งด้วงเนี่ยนะฮะเป็นตัวละครที่ออกมาก่อน Batman ในช่วงเวลาไม่นาน มีจุดเด่นคือ combo skill เดียวครับ แรงมาก ถ้าตีตัวที่ติดเป้าหมายนะฮะวุบหายไปเลย รวมถึงสามารถเข้าด้วยท่าพุ่ง แล้วก็ออกด้วยท่าพุ่งของมันได้ครับ Evil Tentacle เนี่ยฮะ หนีขึ้นเนินได้ด้วยปุ๊บอย่างนี้ ในส่วนของด้วงเนี่ยนะครับ เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่า เข้าเกมได้ไวครับ เพราะว่ามีท่าพุ่งเงี้ย บินมี อาเจอศัตรู ทุบครับ slow ไปจากนั้นก็ตาม Evil Tentacle ตีฮะ damage จะ burst ไวมากครับทำให้ด้วงเนี่ยเหมาะกับการไล่ฆ่าศัตรู หนึ่งถึงสอง ตัวอย่างรวดเร็วครับผม และเก็บไปก่อนเลยอย่าให้อยู่นาน แต่จุดอ่อนหนึ่งของด้วงคือ แม้ว่าท่าพุ่งของเขาครับ ultimate เนี่ย จะไปได้ไกลนะครับ แล้วก็ข้ามได้ไว แต่ตอนที่เขาทุบลงไปเนี่ย มันเป็นแค่ slow ครับ มันไม่ได้ stun หรือลอยนะ มันแค่ slow ดังนั้นเนี่ยศัตรูยัง skill สวนเราได้คือข้อเสียนะฮะ มันเป็น ซี ซี ที่โอเคอะ slow มันก็ ช่วยได้บ้าง แต่มันไม่ได้แน่นอนอย่างยกหรือ stun ครับผม ที่เด็ดจริงของด้วงคือท่าหนึ่งครับ โดนปุ๊บตีฮะ damage บึ้มมาแรงมากจริงๆตรงนี้ ดังนั้นด้วงคือตัวละครที่เก่งมากในการ gank หนึ่งถึงสอง ตัว ไม่เหมาะเท่าไหร่กับการ teamfight นะครับ แม้ว่าจะมีท่าหนึ่งที่จะเป็นหมู่ก็ตาม หลักๆคือด้วงคือเข้าไปปุ๊บ อย่างเงี้ยฮะล้วงหนึ่งตัว ใช้ท่าตี แล้วพุ่งหนีเข้ามาฮะอย่ายืนนานฟึบเสร็จแล้วหน้าที่เรา เก็บทีละตัวนะครับด้วงไม่ใช่เก็บทั้งทีม คือทั้งทีมได้ก็เก่งครับ เพราะว่าไอเนี่ย cooldown นาน โอเค นี่คือหน้าที่หลักของด้วงตามนี้นะ ถัดไปไปที่ Batman กันบ้างครับ Batman เนี่ยมันมาใหม่ ป๋าก็คิดว่าเฮ้ยมันจะ work เหรอวะอาจจะแบบตัวละครเท่ๆอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ปรากฏลองเล่นดูเองแล้ว ลองดูคนอื่นเล่นแล้วพบว่ามัน work จริงว่ะครับ ทำไมถึงบอกว่ามัน work เพราะว่า Batman เนี่ย ไม่ได้ burst damage เป้าเดียวแรงเท่าด้วง แต่มันดันเก่ง teamfight ครับ ตัวละครใดก็ตามที่เก่งใน teamfight ย่อมเก่งครับ งงปะ คือถ้าเกิดมันเก่ง teamfight เนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนต้องการตัวเราไง พอ teamfight เก่งปุ๊บทุกอย่างดีหมด แล้วมัน Batman เก่ง teamfight ยังไง อันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่า นอก teamfight เนี่ย มันสามารถเดินหาศัตรูได้ครับ ด้วย skill Camouflage ultimate ของมันที่หายตัวนาน สามสิบ วิเนี่ย มันเดินไปเดินมาหาศัตรูได้ด้วย นี่คือนอก teamfight นะ พอเจอศัตรู ping บอกเพื่อนได้เพื่อนศัตรูมองมองหาเราไม่เจอ แต่รู้อาจจะรู้ว่าเราอยู่แถวนั้นแหละ แต่ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน เพราะว่ามันขึ้นแค่เครื่องหมาย ลูกตา Batman นะครับ มันไม่เห็น จากนั้นเมื่อเห็นศัตรูปุ๊บ ถ้าเกิดมากับเพื่อน เราเลือกมุมเข้าได้เพราะเราหายตัวอยู่ เนี่ยทำให้ดู ไอ้ skill Camouflage เนี่ย แต่ก่อนอื่นขอแนะนำสอง skill นี้ก่อน คือ skill ที่เรียกว่า batarang กับ ถ้าต่อยชื่ออะไรวะ Whirlwind Blade ครับ ไอ้ batarang เนี่ย ถ้าปาโดนใครติดเครื่องหมายอ่ะ แป๊บนึงนะครับทำไมปาแล้วมันไม่ติดเครื่องหมายวะปาเร็วไปปะ ปาโดนใครก็ตามจะติดเครื่องหมาย Batman อย่างนี้ แล้วพอต่อยติด stun พร้อม heal Batman ครับผม คราวนี้เนี่ย มันบอกว่ามันดีเพราะว่า ulti มัน camouflage ปุ๊บรอนะฮะ หายตัว วิ่งไปตรงที่ศัตรูอยู่กันเยอะๆอ่ารู้แล้วศัตรูอยู่ปาครับ เล็งดีๆนะฟึบ แล้วต่อยศัตรูติดมึนครับ เพื่อนตามฆ่าได้ แต่เดี๋ยวก่อนมันไม่จบแค่นั้น ถ้าเกิดเราปาโดนหลายตัวล่ะ บึ๊บอย่างนี้ กดท่าที่หนึ่ง มันมึนหมดเลยครับ มึนทุกตัวฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้า Batman เลือกมุมในการปา batarang ท่าสองดีๆ แล้วกดท่าหนึ่งตามครับ มันจะมึนหลายๆตัว แล้วมันสามารถพุ่งทำ damage เป็นหมู่คณะด้วยท่า ultimate ของมันได้ด้วย ดังนั้นเนี่ย Batman ทำ damage ในการ teamfight ได้ดีครับผม กะมุมดีคือทำ damage ได้ดีเลย แล้วถ้าเกิดกะมุมดีพอ stun สวย เออปา batarang สวยกด stun หมู่ได้เพื่อนยิ้มนะ โอ้ยมึง stun หมู่อย่างงี้ ซึ่งในเกมนี้ตัว stun หมู่ยังไม่ค่อยมีนะอันเนี้ยปุ๊บ นะกดปุ๊บ stun สองตัวครับผม คืองงกันนะมันเป็น stun หมู่ได้ ขอเช็คแป๊บนะ มันบอกว่า มันไม่ได้บอกเรื่อง stun หมู่ใน batarang นะ เออแปลกฮะ ขออีกทีนะขออีกที เลือดเต็มๆมา เนี่ยฮะถ้าเกิด ปุ๊บ stun หมู่ นี่ฮะเรียบร้อยชัวร์ครับ stun หมู่ติดได้ถ้างั้นเนี่ย เรากันได้ว่าถ้าเกิดเวลาอยู่ใน ฝูงศัตรูครับ stun หมู่ปุ๊บกด เดี๋ยวนะ กด camouflage ก่อน เล็งมุมดีๆ พุ่งเข้าไปวึบปาดาวกระจาย แล้วกดท่านี้ stun หมู่ เพื่อรักแน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะสรุปกันจริงๆ ด้วงคือตัวละครที่เก่งกับการ burst ฆ่าทีละตัวถึงสองตัวฮะ ส่วน Batman เนี่ยเหมาะกับการเข้าไปเดินหาศัตรูเป็นเรดาร์ให้ทีม และเปิด เออเข้าตามเข้า teamfight ด้วยการปา batarang เป็นหมู่คณะให้โดนหลายๆตัวนะครับ แล้วกดท่าหนึ่งเพื่อ stun หมู่ครับ เพื่อนจะรักมาก ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ย damage เดี่ยวของด้วงแรงกว่า แต่ถ้าเกิด มีประโยชน์กับทีมมากกว่าช่วยเพื่อนได้เยอะกว่า Batman ครับผม ดังนั้นเนี่ยผมจึงมองว่า Batman ดีกว่าด้วงครับโหดกว่าด้วงกันเองครับ ก็ขอจบการแนะนำเรื่องของใครโหดกับใครเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับระหว่างด้วงกับ Batman ใครที่คิดเห็นต่างอยากออกความเห็นยังไงก็ตามเชิญได้ในคอมเมนต์ด้านล่างครับสำหรับคลิปนี้ปะละขอลาไปก่อน สวัสดีครับ